เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ดร.ยุทธศาสตร์คงเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนขอนแก่นวิทยายน พร้อมด้วยนางอักษรศรีชาติศรี หัวหน้าโครงการ English Program และคณะครูอาจารย์ ได้จัดพิธีมอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตร แก่นักเรียนที่สอบได้คะแนนสูงสุด ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งคือ เด็กหญิงณัฐยาคำวิไลศักดิ์ ระดับมัธยมศึกษาปีที่สี่คือ เด็กหญิงพรรวินท์ แก่นศักดิ์ศิริ ทั้งสองคนสอบได้คะแนนสูงสุดของระดับในรายสามวิชาคือ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ ได้รับเกียรติบัตรและทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดหลักสูตรไม่ต้องเสียค่าเทอม ภายใต้ความปลาบปลื้มใจของผู้ปกครอง และคณะครูอาจารย์ที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและให้กำลังใจในการเข้ารับมอบเกียรติบัตรและทุนการศึกษาเรียนฟรีตลอดหลักสูตรในวันนี้ เรามาฟังความรู้สึกเทคนิคการเรียนของผู้เรียนและผู้ปกครองเชิญครับ
ก็ตั้งใจเรียนมาแบบสม่ำเสมออะค่ะ ก็คือครูที่สอนในห้องก็พยายามแบบว่าถามตรงที่ไม่เข้าใจแล้วแล้วก็แบบถ้าสมกลับไปทบทวนน่ะค่ะแล้วถ้าสมมุติมีคำถามอีกก็ถามครูได้ตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็เนื้อหาที่ที่นี่สอนก็คือแบบครอบคลุมมากๆก็คือทำให้แบบไม่ต้องไปเอ่ออ่านเพิ่มเยอะค่ะก็คือแค่ตั้งใจเรียนในห้องแล้วแล้วก่อนสอบเข้าที่นี่ก็คือทบทวนค่ะแล้วก็ทบทวนแบบว่า ก็อ่านที่คิดว่าจะออกแล้วก็เอ่อทำใจให้สบายค่ะตอนสอบก็แบบแค่แค่ให้ไม่ตื่นเต้นจะได้คิดออกเฉยๆค่ะ
กดดันตัวเองไหมคะ
ไม่ค่ะก็คือว่าก็ที่หนูบอกก็คือแบบพยายามทำตัวให้ทำใจให้สบายเวลาสอบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันทำให้สมองเราปลอดโปร่งมากขึ้นแล้วก็คิดออกคิดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยไม่ได้กดดันตัวเองมาก
หลังเลิกเรียนนี่มีเรียนพิเศษด้วยไหมคะ
ก็ก็มีเรียนบ้างค่ะก็ก็เรียนเท่าที่จำเป็นเท่าที่แบบให้แบบเอ่อเท่าที่ได้ใช้ในการสอบต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเทคนิคอะไรอยากจะบอกเพื่อนๆไหมคะหรือว่าน้อง
ก็คือว่าคือที่หนูเรียนก็คือแบบพอหนูเรียนเสร็จหนูก็จะใช้เวลาแบบ relax ด้วยเพื่อให้ให้แบบไม่เครียดมากเกินไปแล้วก็ให้สมองปลอดโปร่งก็คือก็คือแบบต้องให้สมองปลอดโปร่งตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบพยายามไม่เครียดกับการเรียนมากเกินไปก็คือหลังจากเรียนพิเศษเสร็จก็หนูก็ทำอาหารแบบเล่นกับหมาให้ทำสิ่งที่ชอบอะค่ะมันจะได้ไม่เครียด
ๆในส่วนตัวของคุณพ่ออะค่ะคุณพ่อภูมิใจในตัวน้องไหมคะ
ก็ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจแน่นอนครับเพราะว่าก็ไม่คิดว่าน้องจะสามารถที่จะสอบเข้ามาแล้วได้เป็นคะแนนสูงสุดได้นะครับเพราะตอนเขาสอบเข้ามหนึ่งเขาก็ไม่ได้คะแนนดีได้ที่สิบกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดตอนนี้ก็แสดงว่าน้องเขามีการพัฒนาขึ้นก็ภูมิใจครับ
อืม ค่ะ ค่ะเรามีเทคนิคการสอนกับน้องไหมคะคุณพ่อ
จริงๆก็ ก็ก็พยายามให้เขาไกด์เขาเสมอว่าต้องต้องตั้งใจเรียนในห้องเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีอะไรก็คือให้ให้ถามอาจารย์ในห้องเลยนะครับอย่าอย่าเก็บไว้นะครับแล้วก็กลับมาทบทวนที่บ้านแล้วก็อ่านหนังสือสม่ำเสมอแล้วก็คือเราเคยเรียนมาเนาะเราก็สมัยก่อนเราไม่ได้ตั้งใจเรียนคุณพ่อเองก็ก็ไม่ได้ตั้งใจเรียนแล้วก็มาอ่านหนังสือนาทีสุดท้าย
อืม ค่ะ
ซึ่งเหมือนทุกคนคือเป็นกันนะครับก็รู้สึกว่าในสุดท้ายมันมันไม่ได้ละมันมันต้องอ่านสม่ำเสมอแล้วก็จะได้ไม่เครียดมากช่วงช่วงที่จะใกล้สอบนะครับไม่ต้องนอนดึกทำใจสบายแล้วก็ถ้าเราเตรียมพร้อมมาดีเนี่ยอ่ามันก็จะไม่ตื่นเต้นและมันก็จะทำข้อสอบได้ดีครับ
อืม โดยส่วนตัวคุณพ่อนี่ปกติแล้วมีการวางตารางเรียนให้น้องไหมคะหรือว่าเรามีการตั้งเป้าให้น้องไหมคะ
เออเราก็คอยแนะแนวอย่างเดียวนะเราก็คือให้เขาตัดสินใจเองในเรื่องของการเรียนการตัดเอ่อว่าจะเรียนด้านไหนอะไรยังไง
อืม
ครับเราก็คอยแค่แนะแนวครับ
โอเคส่วนตัวน้องนี่อยากเข้าคณะไหนคะเนี่ย
ก็น่าจะเรียนบริหารเพราะว่าที่บ้านมีธุรกิจค่ะ
อืม
ก็เลยจะได้มาสืบทอดต่อ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ธงชัยกุศลากรสำนักข่าวแม็คโปรรายงาน